สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูกวางอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะครูกวางจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับสระอี เด็กๆสังเกตนะคะสระอี สระอี ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเสียงในพยัญชนะภาษาไทยก่อนค่ะ สอเสือ สอ ตัวอะไรคะเด็กๆ รอเรือ รอ ตอเต่า ตอ ปอปลา ปอ เรียนรู้สระ อี ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผสมคำกับสระอีนะคะ สอ อี สี รอ อี รี ตอ อี ตี ปอ อี ปี เก่งมากค่ะ เรียนรู้สระอี เด็กๆเห็นภาพไหมคะ เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างเอ่ย รูปสีสันต่างๆใช่ไหมคะ รูปกลอง รูปดอกไม้ และรูปวงรี เรามาใส่สระอีพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆช่วยครูกวางสะกดสิคะ สอ อี สี เก่งมากค่ะ ตอ อี ตี ตีอะไรคะรูปภาพ ตีกลอง ปอ อี ปี รูปนี้เราเรียกว่ารูปจำปี เก่งมากค่ะ และรูปสุดท้าย วง รอ อี รี รูปวง รี เก่งมากค่ะ เรียนรู้สระ อี เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูกวางเติมสระอีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอ อี สี ตอ อี ตี ตี กลอง ปอ อี ปี จำ ปี วง รอ อี รี วง รี เก่งมากค่ะ ในหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกัน มีรูปทั้งหมดสี่รูปนะคะ รูปแรก รูปอะไรคะเด็กๆ เป็นสีใช่ไหมคะ ก็ต้องสอ อีค่ะ ก็วงกลมคำว่า สี คำต่อไปค่ะ เอ๊ะ ดอกสีขาวๆจำได้ไหมคะ ดอกอะไร มะลิใช่ไหมคะ คำไหนคะ คำว่ามะลิ ลออีลิใช่ไหมคะ เราก็วงกลมมะลิเก่งมากค่ะ ต่อไปหนังสือหนาๆที่คุณครูกวางเคยอ่านให้ฟังเราเรียกว่า นิทาน นอ อินิ กับนออีนี เราเลือกตัวไหนคะเด็กๆ นออีนิ เก่งมากค่ะ นิทาน ตัวสุดท้าย คือรูปอะไรคะ กลองใช่ไหมคะ กลองเรามีไว้ทำไมคะ ตีใช่ไหมคะ ระหว่างตออีติกับตออีตีคำไหนคะเด็กๆหนึ่งหรือสอง เก่งมากค่ะคำที่สองหน้านี้นะคะเด็กๆก็เลือกวงกลมคำนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆชมคลิปจบทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ อย่าลืมทบทวนพยัญชนะและสระอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะได้คุ้นเคยและรู้จักพยัญชนะสระในภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูกวางลาไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย